โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาวอลแคนแคน จี ที เอส สลายนั่นเองนะครับผมและแน่นอนนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยต่อจากคลิปที่ผมบอกว่าแคนสลายเปิดรับคนเข้าแคนนั่นเองนะครับผมคลิปนั้นเนี่ยก็มีการวอลแคนของแคน จี ที เอส สลายชุดที่หนึ่งใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เป็นคลิปชุดที่สองแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันซิว่าการเล่นของชุดที่สองนั่นจะเป็นยังไงโอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวรับชมโฆษณาตะโกนเราเข้าไปดูเลยนะครับ
อยากได้ไอดีที่มันราคาถูกๆจัง แต่พอหาซื้อไอดีราคาถูกๆเราก็โดนเกรียน โดดตึกตายดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้น้องได้
ก็เหมือนกันนะเด็กแล้วพอพี่ก็ลิ้นลิ้นพันบ่อย
เออ อ๋อ อ๋อลิ้นพัน
ลิ้นก็จะรัวแบบ
เออ
ไม่ได้นะตานี่ถ้าตาแบบลิ้นพันนะเดี๋ยวมันจะมีคนมาเม้มแล้วนั่งขำนะ
นี่
แล้วพี่โดนบ่อยแล้วพี่โดนบ่อยคนในเนี้ย
เออเดินบ่อยใช่ไหม
มันชอบบูลลี่มันชอบบูลลี่ระวังระวังไอชื่อเซเว่นเคอะระวังนะ
อ๋อ นึกว่าพี่บอสอะเด็
เมื่อวานเมื่อวานผมขำปวดท้องเลยอะ เหลิบโต๊ดอะ โหลดเซิร์ฟ เหลิบเหลิบโต๊ดมาเลมาเล่น
ตอนแรกอะพี่จะพูดอะไรว่าคำอะไรว่าอะไรวะ
โหลดเซิร์ฟ
อ๋อโหลดเซิร์ฟเลิฟโต๊ดเออ
หลังเอตัวนึง
หลังห้องเออะพี่ อุ้ยระเบิด
ว้ายกระสุนจะหมด เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเขาออกอีกอะลีคนหนึ่งเหรอ <laughs>
เหลือตัวหนึ่งพี่
เอ้า เฮ้ย ลองหุ่นเนี่ยอะไรคนเนี้ย หาไม่เจอ เอ้าอยู่ไหนอะเอเหรอ เอ้า
เอ เฮ้ยหน้าอาจารย์เลย
เอ้าใครจะเหลา <laughs> ใครครับเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวจะได้ไม่ยิงไง <laughs>
เล่นแล้วก็เล่นแล้วก็สื่อสารกันด้วยนะอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากำลังจะทักเลยเจเจจนนี้เงียบกิ๊บเลย คุยคุยกันได้นะ
เล่นแล้วก็สื่อสารกัน
น่าจะอยู่หลังเอ
หน้ายาวยาวสองตัวเลยพี่
เชื่อมเชื่อม เชื่อมตัว
บีบีเข้าสอง
บ้านเลดอยู่บ้านไหมมีใครรู้ปะ
เข้าแล้วพี่ บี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 เข้าแล้วพี่หน้าผมเลย
โอเคโอเคแป๊บนึงนึงไม่ไหวถอยมาก่อนไม่ไหวถอยมาก่อน
ตายหน้าผม
บีสามบีสาม
เยอะมากสามตัวพี่บอ
โอ้โหเอเอเอ้ยเอเถอะบีบีบี
บออยู่บี
มีบาเลตตัวนะ
บีบีได้เล็ต
<laughs>
เหลือโนริแล้ว
บอกผิดขอโทษครับ
Bomb has been planted.
อ่า
สวยครับ โห เอลตัวหนึ่งป่ะเมื่อกี้ เฮ้ย
Okay, let's go.
ห่างไปแล้วห่างไปแล้ว
คุมคุมกันก่อนก็ได้
ห่างไปไหนอะ
ถ้าบุกแล้วเราเสีย เดี๋ยวรอบหน้าคุมดีกว่า
บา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 อยู่ยาวพี่
ระวังบียาวนะ เสียงเหมือนบียาววิ่งอยู่เลย
ยาวมีพี่ตัวหนึ่ง
หน้าหน้าเอลนะโอเคโอเคโอเคได้ยินเสียง
ไปดูเอให้ครับ
ระวังเชื่อมกลางนะ อันโดรี่ดูอยู่ใช่ไหม อ่ะเอ้ยสาวเบ้า สวย
ตัวหนึ่ง
ยังไม่ตายอะ
ตัวนี้อยู่ไหนวะภูพันไก่ ยิงเล่นนะผมไม่เห็น ยิงเช็คเฉยๆ <laughs> ยิงเช็ค <coughs> โอ้โหบ้าน ว่าอยู่บาเลตยิบกิบเลย
เอ้า
บาเลตนะบาเลตบ้านเขา
ผมลืมเปิดไมค์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันดีๆเด้อ
พูดตั้งนาน
<laughs> ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
ใจเย็น
มาแล้วมาแล้วเข้าเอ
อุ้ย โอ้ย
ผู้พันไก่
ผู้พันไก่ <laughs> เฮ้ย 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 เอาว่า
โอ้โห
โอ้โห
ผู้พันไก่เก็บเรียบ
ไหล ไหลจัดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
All right, let's move out.
เรา เดฟได้ไหมแบบว่าเดฟในนะกันกันมาหน่อย ว่าดันไปดูแล้วเสียเปรียบจัดเลย
หลังเอครับหลังเอเข้าแล้ว เอเข้า
โอเค
เยอะได้พี่
โอ้โหในเคาน์เตอร์ A ใน A เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เจนะค่อยๆเล่น โอเคนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว
เฮ้ย
เออจะลืมลืมบอก ว่าเราถ้ามีของเกียร์นะเล่นได้นะผมลืมบอกเลยชุดสอง
ผมใช้ไปแล้ว
อ๋ออ๋อรู้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ใช่อะไรห้องห้องห้องเป็นของเราไงเออห้องเราเราเล่นอะไรก็ได้ฟรีสไตล์
ใช้แล้วแต่ไม่โดน ทางเอมา อ๋อ อุ้ยข้างหลัง
อุ้ย
หน้าต่าง
โอเคฝั่งตรงข้ามเบอร์สาม
กลางกลางห้องกลางบอส
เจ็บเจ็บ สวยพี่
All right, let's move out.
ไปหรือต่อ ไหวชิว ตรงไหนหลุดอะไรบอกด้วยเนี่ย
ครับผม
ไม่เป็นไรครับเล่นพวกเราเล่นกันดีละ สบายสบาย
พีมาอีกแน่เลย
โอ้โหเชื่อมเชื่อมเชื่อม เอ้ย
<laughs>
เฮ้ย รอบสองกันเนี่ยคนเนี้ย เฮ้ยหน้า L นะมีนะ
โอ้
ดาวห่างแล้ววะหน้า L รอก่อนก็ได้เขารอเขารอเราดันอะ เขาจะกินตอนเราดันนี่แหละ อ๋อระเบิดหัวใจ
ทางเอตัวหนึ่งครับทางเอตัวหนึ่ง
จากหัวใจยังเงิน ไม่เป็นไรเชื่อผมดูอยู่ กลางดูอยู่
ยาวโอ้โหยาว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  บาเลตอยู่ยาว
มาเลดอยู่ยาวส่องไกลปะ
ใน
บาเลตตัวเดียว
หน้ารถอะพี่
อ๋อหน้ารถอุ้ยเสียง
อืม
อืม กลัวโดนกลัวโดน เก็บตัวละนัดเลย อืมดันดีไหมเนี่ย รอในๆก็ได้เพราะว่า เขาต้องมาหาเราอื
นั่งเจอด้วย
ม <laughs> โหแล้วเช็คด้วยนะเมื่อกี้
All right, let's move out.
หลังเอมาครับหลังเอมา
เราต้องปาระเบิดตัวเองอยู่แล้วนะ
หลังเออยู่สองอะสไนอยู่นี่
พี่แพทโดนอะไรเข้า
ยาวมีไหมยาวมีไหมโดนในนี่ไปตัว พี เจ็ด
หลังเอ
สไนก็อยู่นะสไนก็อยู่
โอ้โหหลังเอนะ
บาเลตบาเลตอยู่ยาวบาเลตอยู่ยาว
ข้างใน ไปเลยเดี๋ยวเอา
ตัวหนึ่งอะ ใน
นัดเราข้างในก่อนได้ แวบแวบดูเอาเฮ้ยบีบี
เฮ้ย อะไรอะ โห ตกใจหมดเลย
<laughs> เฮ้ยเขา เขาเล่นแบ่งแบ่งกันเข้าอ่ะรอบนี้
Bomb has been planted.
ไปหมดแล้วมั้ง
เบียร์
<coughs> บีบีบี
อ้าวไม่บอก
<laughs> เอา เอา ผมผม ผมไม่ได้รู้โทษโทษโทษไม่เป็นไรครับ
โทษครับโทษครับ
เอ้ยลืมบอกโทษทีนึกว่ารู้แล้ว
ไหน
อื้อหือไม่เป็นไรครับสวยแล้วสวยแล้ว
อืมอยู่ไกลเลย
อยู่ไกลด้วย เราเห็นตัวเดียวไงเราไม่รู้ว่าอีกคนนึง เราไม่รู้อีก คนนึงอยู่ไหน
Okay, let's go.
<laughs> มีคนโยนเกม
โยนเกม
<laughs> ป้าตัวข้ามเขาปาระเบิดฆ่าตัวตาย
สองรอบแล้วผมเห็นนะ
อืม ไม่ชิน อืม
ยาวมียาวมี
โอ้โหยิงขาขากูขาดเลย ยาวพี่ยาวยาว
เฮ้ยโอ้โหเฉียวหน้ากูเลย
ยาว
ผู้พันไก่ เกินไป
มาเลยดูยาว
โอเค เขาเข้าไปยังไงนะ
มันยิงผมจากหน้ารถอ่ะผมโดนยิง
เอสอง อุ๊ยระเบิด
ที่เดิม
โอ้โหกลับไปแล้ว
เอสองตัววางเอ
เฮ้ย
ฮะ
เอาหมดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวมา
เฮ้ยฮะ
กำลัง เออกำลังใจนี่เลย กำลังคิดอยู่หลังปะวะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว โอเคมารอบนี้เข้าไหน อยากเข้าไหนปะแบบคิดว่ามั่นใจที่สุด เล่น เล่น A ไหม
ข้างไหนดี
A ก่อนก็ได้
เอก็ได้เอก็ได้ง่าย
เออส่วนมากส่วนมากเราลูกซองอยู่แล้วแต่ว่าระวังลูกซองก่อนด้วยนะ อ้าวเรียบร้อยโดนระเบิด <laughs> ระเบิดขนมปังอ่ะ อุ้ยคาเก้าแปดว่ะระวังนะในเอคาเก้าแปดตัวหนึ่ง โทษทีครับโทษที สวย
พี่ย่างมีบาร์อยู่นะอะไรบาร์อยู่
หลังมาหลังมาละบอสบอสหน้าบอส หลังมาพี่พี่แพท
โอ้
เจนเจน
ใส่เบย์เหรอ
โอ้ เออก็ใส่เบียร์นะตัวเนี้ย แต่ตัวไอดอลนะ <laughs> เล่นได้เหรอวะ
ใช่พี่แต่พี่แมวอยู่
เออเอาไงดี B ได้ไหม
ได้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าค่อยๆเล่นช้าๆก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราเล่นคล้ายๆเขาอะเขาแบ่งกันเข้า ทำไง เดี๋ยวผมไป A แล้วกันไม่รู้ว่าจะทำได้ป่ะนะ
เฮ้ย ไอ้เนี่ยผิดทาง
อุ้ย
อุ๊ย เข้าบ้านแล้วหมดแล้ว
อ้าว
เข้าบ้านแล้วหมดแล้วเข้าบ้าน
ก็มาดิวะก็มาดิวะ <laughs> เหงาเลย
ดูฉายเดี่ยวเยอะ
หมดเลยเหรอ เขาไม่รู้หรอกเขาคิดว่าผมเข้าไอ้นี่ไปแล้วคิดว่าผมเข้าเอไง เฮ้ย อันเดอ เอ้ยเอา
โอ้ยโอ้ย
กำลังจะใส่กระสุนเลยแม่ ขาโผล่ไหมขาเนียนเชียว
All right, let's move out.
แบ่งแบ่งกันเข้าอ่ะ A A สักสองสามคนก็ได้
พี่แพทไปพี่เดี๋ยวผมแทงเอง เอ้ย ตักแล้วพี่
มาแล้วมาแล้ว
ใครปาระเบิด
ระวังนะข้างหลังเคาน์เตอร์อะเคาน์เตอร์
สวย
โอ้โห เออบ้าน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 
ไม่เป็นไรแล้ว
บ้าน บ้านตัวหนึ่งพี่ พี่บอลระวังหลังพี่ หลังเข้าหลังเข้า เฮ้ย
บีนะวางบีนะ
เดี๋ยวบา
โอเคสวย
Bomb has been planted.
เดี๋ยวพี่บาอยู่ดี
เฮ้ย
ปิงวิ่งไปหาพี่ละ
โอ้ยตาย
ฮะ
จิตหมด
แล้ว เอ้
ข้างล่าง
ไอเหลาอะ
ย
All right, let's
ถึงจะ
เอาเลยเต็มที่เต็มที่ นี่แหละ
ไอเหลือคนเดียวก็ระวังตัวไว้นะนะ
บางสถานการณ์ปืนมันไม่ใช่คำตอบ
เจ็บเจ็บเจ็บพี่พัดเจ็บเจ็บเจ็บ
มีบาเลตอยู่ยาวนะระวัง
เม็ดแล้วนี่ต้องกลับ
ได้
โอเคโอเค เอได้ เอได้ปะ เอเข้าได้ปะ
ห้อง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 ในห้องในห้องพี่
ยูเอ
โอเคโอเค
ตายตาย
บาเลตอยู่บียาวบาเลตอยู่บียาว
ตาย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 
มาผมวาง เอละ
พี่แพทยิง
Bomb has been planted.
เดี๋ยวผมดูหลังเองให้พี่ รอหลังเอง
โหเทมเบอรีน สวยบาเลตป่ะตัวนี้ โอเค โอ้ย
Okay, let's go.
กลายเป็นสถานการณ์ตึงเลยนะ ระวังนะทางยาว สร้างสุนซองมาเลย โอ้กูไม่กล้าไปเลย
มาแน่เอ ยาวมีพี่ยาวมี
อุ้ยอุ้ยโอ้
Protection.
ยหลบไม่ทันโอ้โหตัว โอ้ตัวก็เดินมาแล้วอ่ะระวังนะไอห้องบียาว ดูใครดีเนี่ย
มีไหมพี่แพทมีนะ
มีมีมี
เอไหมขวา
เฮ้ย
อุ้ยไม่ตาย
เฮ้ยเอา
หลังตาย
เอา
หลังก็
ตาย
เอา
โดนไม่
เรา เอา
เอ้าผมผมปาระเบิดไปฝั่งนู้นแล้วไม่ใช่เหรอ
เรา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังเขาแซวว่าโยนเกมนะ
เปล่าพี่ผมปาตรงไปไปไปบีแล้วเนี่ยไอไปยาวแล้วนะ
เออ เซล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 
กระเด้นกลับมา
อืม
ผมได้ยินพี่ลิงไงพี่ผมก็เลยเอ๊ะ
อ๋อเขา เขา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 เตะระเบิดสวนกลับมาเปล่า
มีส่วนมีส่วน
<laughs>
เป็นไปได้
ตายพี่ ตามมาตามมา
โอเค เข้าเข้าเข้านะ
อุ้ย
นี่ไง กลางกลางห้องกลาง
เอลงไหม
ที่แผ่น
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมไปดูก่อน
หลังพี่
ระวังถังนะระวังถังนะ เดี๋ยวผมนำเลยผมนะ
ห้องกลางนะพี่ห้องกลาง
โอเควางละวางเอนะ
Bomb has been planted.
มาแล้วพี่ห้องกลางมาแล้ว
อุ๊ย
หึ
อยู่ห้องกลางข้างบน
ลูกซองยิงจากไหนห้องกลางเนาะโอเค
เหลือเหลือห้องไม้เหลือห้องไม้
ห้องกลางห้องกลางข้างบนห้องไม้
โอเค เข้ามาละ สวย โอ้ยสามต่อสาม
Mission success.
ขอออกหนึ่งว่ะ
อืมเขาออกหนึ่ง
เจอ
ไม่รู้ว่าออกรอบนี้ยังไง หลุดหรือเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะหลุดนะพี่
อุ๊ยมาแล้ว
เอ้าตกใจเกือบโดน
มี ตัวนึง เข้าไหมพี่แบทเข้าไหม
เนี่ยอยู่ข้างหน้า
วางบีนะ
เอ้ยมันออกมาแล้ว
เดี๋ยวขอจริงวาง ก่อน
Bomb has been planted.
เข้าบี
อุ้ยเจ็บเอเจ็บนะเอเจ็บ
เฮ้ย
เข้าเอได้ตัวหนึ่ง
นะเอเจ็บ
<laughs> มีคน
ฟันไม่ตาย
ทีมเรา อ๋ออ๋อเปิดเขาก่อนเหรอ
ตาย
เปิดก่อนได้ปูดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอีกวินเดียวอีกวินเดียวพวกเราสู้ๆ ฝั่งเขาหลุดด้วยโอกาสดีแล้วตอนนี้ สวย ทำไมครับ
กี่ตัวพี่แฟ
อยู่ที่เดิมมาห้างอยู่ อยู่ที่เดิมอ่ะขวาประตูออกประตูไปอ่ะ
ให้ผมวางบีไหมให้ผมวางนะผมวางบีนะผมวางบีนะงั้นนะโอเคโอเค
Bomb has been planted.
เอ้ยเจ็บมากพี่
เจ็บ
ย่างเจอสวย
สวย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อุ้ยอยู่กับผมเอหลังเอหลังเอ เจอเจอเจอเบนะพี่ย่างเบเบเบ
อ๋อ
นี่ไง
อ่า
เรียบร้อย
อืมเรียบร้อยโอเคครับขอบคุณครับทุกคน จี ที เอช ขอบคุณมากฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะไปแล้วล่ะเราก็แค่นี้ก่อน โอเค
ครับ
โอเคครับขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่เจอกันจ้า
I'm following the feeling. I'm conquering this fear. I'm busting through the ceiling. I'm